วิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนบุรีได้คิดค้นอุปกรณ์ทดสอบไฟฟ้ารั่วในน้ำโดยใช้งบประมาณเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก่อนมีการส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยสามารถใช้งานได้จริงและลดการสูญเสียชีวิตของบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่หรือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยอาจารย์คิดค้นอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้นำอุปกรณ์ดังกล่าวออกมาทดสอบโดยการนำสายไฟไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟที่มีไฟขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก่อนนำอุปกรณ์ดังกล่าวเข้าไปทดสอบหากพบว่ามีไฟรั่วในพื้นที่อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็จะส่งเสียงดังติดกันรัวๆซึ่งเป็นการแจ้งเตือนว่าในพื้นที่นั้นมีไฟฟ้ารั่วไหล นายพิราวุฒิหม่อมประโคนอาจารย์ภาควิชาแมคคานิกได้ให้ข้อมูลว่าอุปกรณ์ตรวจเช็คไฟฟ้ารั่วในน้ำมีส่วนประกอบด้วยท่อ พี วี ซี ขนาดความยาว หนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตรส่วนอุปกรณ์ที่เป็นตัวสื่อนำไฟฟ้าก็จะเป็นตะปูเกลียวธรรมดาด้านในของอุปกรณ์ก็จะเป็นสายไฟธรรมดาที่เชื่อมโยงเข้ามายังตัวเครื่องที่เป็นปากกาตรวจเช็คไฟฟ้าที่มีขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาด โดยโจทย์ที่ทางทีมได้มานั้นจะต้องใช้งานได้จริงใช้แล้วไม่ทิ้งอุปกรณ์และมีราคาถูกผลิตได้ง่าย ทางด้านนายฉัตรชัยโคกระบืออาจารย์ภาควิชาไฟฟ้าและแมคคานิกให้ข้อมูลว่าโครงการดังกล่าวเกิดขึ้นมาจากทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนายพงศิษฐ์เนื่องจำนงได้ให้แนวคิดให้ผลิตเครื่องตรวจเช็คไฟฟ้ารั่วในน้ำโดยมอบแนวคิดนี้ผ่านทางผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนเพราะว่าในเขตพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหลายพื้นที่จึงได้เข้ามาร่วมกันหารือก่อนที่จะหาอุปกรณ์นำมาผลิตเป็นอุปกรณ์เครื่องตรวจไฟฟ้ารั่วในน้ำชิ้นดังกล่าวขึ้น โดยการคิดค้นและประดิษฐ์อุปกรณ์ชิ้นนี้ใช้เวลาไม่นานเพราะอุปกรณ์ที่หาซื้อประดิษฐ์สามารถซื้อได้ง่ายในท้องตลาดทั่วไปและใช้งบประมาณในการประดิษฐ์เป็นเงินเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยทางวิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนบุรีจะได้ทำการเปิดสอนวิธีการประดิษฐ์อุปกรณ์ตรวจสอบไฟฟ้ารั่วในน้ำให้กับนักศึกษาในวิทยาลัยเพื่อส่งมอบความรู้และส่งต่อให้กับประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมต่อไป
สืบเนื่องมาจากนะครับโครงการที่มีแนวคิดนะครับที่จะทำเครื่องตรวจเช็คไฟฟ้ารั่วในน้ำเนี่ยเนื่องจากว่าทางท่านรองผู้ว่านะครับ ท่านพงศิษฐ์เนื่องจำนงเนี่ยได้มี ได้มอบหมายนะครับมาทางท่านผอ.ชาคิดนะครับผอ.วิทยาลัยเทคนิคบูรพาปราจีนเนี่ยนะครับให้ทำนะครับเครื่องตรวจเช็ค ไฟฟ้ารั่วในน้ำนะครับซึ่งในเขตพื้นที่ปราจีนเนี่ยมีหลายพื้นที่นะครับที่ ไฟฟ้า ที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมในพื้นที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับซึ่ง ตัวของเครื่องตรวจ ตรวจ เช็คนะครับตรวจเช็คไฟฟ้ารั่วในน้ำเนี่ยนะครับก็ ทีมงานนะครับทางท่านผอ.เนี่ยนะครับและทีมงานเนี่ยได้ คิดขึ้นนะครับโดยใช้นะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เราได้ได้ซื้อมานะครับได้ซื้อมาแล้วก็ทำการประกอบขึ้นมานะครับเป็นเครื่องตรวจ เช็คไฟฟ้ารั่วในน้ำ นะครับ
เบื้องเบื้องต้นนี้ทำการคิดค้นนี้ประมาณเท่าไหร่และงบประมาณในการทำขึ้นมา
ในการคิดค้นเนี่ยก็คือใช้เวลาไม่นานครับเพราะว่าเราเรามีของในพื้นที่นะครับแล้วก็ต่างพื้นที่ด้วยนะครับงบประมาณทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยนะครับต่อต่อชิ้นต่ออันเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับซึ่งก็ มี การนำเอาอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาประกอบนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ครับในส่วนนี้นะครับวิไลเนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับ หกสิบตัวนะครับก็คือได้นำมอบให้กับทางอำเภอนะครับที่มี พื้นที่น้ำท่วมนะครับมีอำเภอ เมืองปราจีนนะครับอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอประจันตคามและอำเภอบ้านสร้างนะครับในส่วนอำเภอกบินเนี่ยจะได้ส่งมอบต่อไปนะครับอำเภอละสิบชิ้นสิบอันนะครับฟรีครับฟรีครับผม
ประโยชน์ที่จะได้รับอะครับ
ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือประชาชนนะครับที่ อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเขาจะได้เอาไปใช้นะครับตรวจเช็คไฟฟ้ารั่วภายในน้ำนะครับในน้ำเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับก็จะมีข่าวออกมาว่านะครับไฟฟ้า รั่วบริเวณที่มีน้ำท่วมนะครับเราก็สามารถใช้ เครื่องตรวจนี้นะครับไปตรวจก่อนได้นะครับตรวจก่อนได้ก่อนที่จะลงไป ในน้ำครับ
ที่หอประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ดรสุเทพปาลสาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามพร้อมด้วยดรประดู่นามเหลา ดรทวีศักดิ์พรหมพินิจนายสกลชัยธงรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสามนายชรายุทธบุรพวงผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัย ผู้อำนวยการกลุ่มประธานกลุ่มพัฒนาคุณภาพและคณะผู้บริหารสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม จัดแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเดินวิ่งมินิมาราธอนเพื่อสุขภาพสานฝันสู่งานศิลป์เจ็ดสิบเพื่อการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่เจ็ดสิบระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ โดยมีนายนิรมิตสุจารี สสจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดงาน ดรฉลาดขามช่วง นายนิรันดร์นาเมืองรัก สสจังหวัดร้อยเอ็ด และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร้อยเอ็ด และคณะนักกีฬาอาวุโสเข้าร่วมในกิจกรรม โดยกำหนดจัดกิจกรรมขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เวลา ห้านาฬิกา ณ บริเวณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด